ยะ โอ้ย มีตัวอะไรบ้างนะซูพีมหรอตัวอะไรอะซูพีมทีวีแมนโอ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่มันโอ้ยตัวหล่อเท่มากแต่ไม่เอาดีกว่าพี่ซื้อตัวนี้พี่อยากเล่นตัวนี้มาเลย คาคาติโคยโอ้ย อย่าจะยิงกับพี่เหรอเอ้ยจะยิงเหรอวิ่งตามพี่ทันหรือเปล่าโอ้ยนี่ไงตายเลยจะส้วมเล็กส้วมใหญ่ส้วมน้อยพี่ไม่กลัวพี่ไม่หวั่นนี่กระโดดขี่คอไปแล้วก็กดส้วมกดเลยกดหลังส้วม ยอขออนุญาตขออนุญาตกดชักโครกหน่อยได้ไหมได้แล้วจังหวะนี้ กดเลย กดชักโครกแค่นี้เราก็ไร้เทียมทานแล้วครับผมแบบว่าไม่จำเป็นต้องมีพี่แต่มีเพื่อนๆได้ก็อุ่นใจแล้วโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Skibidi Toilet Defender นะครับถ้าน้องๆชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าน้องๆชอบตัวไหนของ Camera Man นะแต่ส่วนตัวพี่